อยากให้ทุกรูปกราบขอโทษพระอาจารย์ทุกๆรูปที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ฮะ โอ้ ใครเนี่ยทำ
อาจจะ บางครั้งอาจพระอาจารย์อาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเขา
อ๋อ
ก็เลยอาจจะพูดหรือแสดงอาการที่ไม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 ่ดีต่อเด็กกับผู้ใหญ่
ซึ่งสามเณรเองก็รู้
รู้อยู่แก่ใจ
แสดงว่านี่รู้อยู่แก่ใจ
รู้อยู่แก่ใจ
อาหายปลาร้า
สามเณรมิกกี้ตอนนี้เก้าขวบ
โอ้โห
เก้าขวบนะ
sorry
เป็นขวัญใจของพระอาจารย์ทุกรูป
นี่ไงสิ่งที่ทำผิด
โอ้โห อาจารย์โรเบิร์ต
ตรงนี้ลูก
ก็ผมก็
มอง
ชอบล้อพระอาจารย์
ว่ายังไงบ้างว่ายังไงว่ายังไง
ว่าไงครับ
ก็ชอบล้อพระอาจารย์สอน ล้อพี่เนนสิงโต ล้อพี่เนนต้น เรียกได้ว่าล้อแทบทุกคนเลยครับเพราะว่า
ไม่เว้นพระอาจารย์นะ
ขอ ขอโทษพระอาจารย์ทุกรูปครับ ที่เคยดื้อครับ
ครับ
บางครั้งก็แอบบ่นในใจว่า จู้จี้ จู้จี้จุกจิกครับ ก็อยากจะขอโทษครับ
ผมก็ขอโทษนะครับที่เคยล้อพระอาจารย์ทุกคนครับ ผมก็ล้อเพราะผมสนุกครับ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมอโหสิกรรมบุ๊กครับ
พระอาจารย์สำรวยก็เคยพระอาจารย์สำรวยเข้าห้องมาบุ๊กก็หยิบหมอนมาแล้วก็ตีก้นพระอาจารย์สำรวย แล้วบุ๊กก็บอกว่าเข้ามาสิเข้ามาสิไม่กลัวหรอกช่างให้ก็ไม่โดนพระอาจารย์สำรวยก็โต้ตอบกลับด้วยการต่อย ผมก็บอกพระอาจารย์สำรวยว่าเป็นพระต่อยเณรได้ยังไงไม่ถูกต้อง
แล้วเป็นเณรตีพระได้อย่างไร ขอตอบแทน
แล้วก็เคยไปล้อพี่เนนต้นทุกเช้าเลยครับว่า
อยาก
เวลาพี่เนนต้นนั่งรถกลับก็จะล้อพี่เนนต้นว่าพาเต่าไปเดินเล่น ครับ
อยากจะพูดอะไรอีกอยากจะขอโทษอะไรพระอาจารย์จะได้เป็น
ก็ขอโทษพระอาจารย์ทุกๆคนครับที่เคยทำผิดไปครับ
ครับ
มีวันหนึ่งไป ลูบสะดือพระสังกัจจายครับ ก็เลยไปลูบสะดือพระอาจารย์นิรุตครับพอลูบว่าลูบสะดือพระสังกัจจายจะโชคดี แต่ไปลูบ สะดือพระอาจารย์นิรุตจะโชคร้ายครับ
มีอะไรจะขอโทษไหม
มีอะไรจะขอโทษไหมลูก
ขอโทษครับที่ไปลูบสะดือครับ
ครับผม
จากนั้นคุณสุประชัยเจียรวนนท์ได้กล่าวสรุปโครงการและได้มอบเงินให้แก่วัดพระรามเก้าเพื่อนำไปสร้างโรงเรียนสามเณรปลูกปัญญาธรรมครับนอกจากนี้ยังได้มอบเกียรติบัตรให้สามเณรทั้งเก้ารูปที่ผ่านการฝึกอบรมในโครงการนี้อีกด้วยครับ
โทษนะ
โยวาจโตกาติปฏิสหัมปติ
และก็ถึงเวลาที่สามเณรทั้งเก้าจะต้องขึ้นแสดงพระธรรมเทศนากันแล้วไปชมกันดีกว่าครับว่าแต่ละรูปจะแสดงธรรมกันได้ดีแค่ไหน
เตเสตุธัมมัง อะตัง
ก็ขอพูดเรื่องสั้นๆก็คือเรื่องที่ ได้เรียนมาจากพระอาจารย์ก็ได้เปิดวิดีโอหนึ่งให้ดูว่าแม่จะต้องเจ็บขนาดไหนในการที่ทำคลอดเราออกมา สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมนะแต่ผมคิดว่า แค่แบบผ่าเราออกมาแค่นี้มันก็ยากแล้วว่าดูจากขนาดตัวผมอะ เอา เอาออกมาในตอนที่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆผมก็น้ำหนักเยอะแล้วออกมา โอ้โหทรมานเก้าเดือนท้องแบบโอ้โหต้องใหญ่มากแล้วทรมานมากแน่เลย แล้ว เราก็ต้อง รู้ว่า พ่อแม่มีพระคุณกับเราขนาดไหน พ่อแม่ทำอะไรให้เรามั่ง ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ในอนาคตเรา มีความสุข ก็ ต่อไปนี้ที่หลักธรรมที่ผมจำไป จะจำไปตลอดก็คือว่า ต่อไปนี้ผมก็จะไม่ ไม่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ จะช่วยพ่อแม่ทำทุกอย่าง จะไม่ใส่อารมณ์กับพ่อแม่ จะทำทุกอย่างที่เราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ ครับ เทศนาวสาเนในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ในคาถานี้ขออำนวยขอเออขอ อำนาจแห่งพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านทั้งหลายเคารพนับถือจงอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยสิ่งที่ประสงค์ ทุกประการทุกท่านทุกคน อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
การที่เราสู้กับชีวิตจะสามารถทำให้เราชนะใจคนอื่นได้ แต่ถ้าเราท้อถอยในกรรมจะสู้ต่อไป คนเรามีสองประเภทคือหนึ่ง คนบางคนความฝันอยากเป็นตำรวจ เขาก็พยายามเรียนหนังสือหาความรู้ ถึงเขาจะไม่ผ่านการสอบ เขาก็สู้ต่อไป เขาบอกกับตัวเองว่า โอกาสหน้ายังมี ตราบใดที่เรายังมีขาข้างขวาและขาข้างซ้ายของเรา จะสู้ต่อไป พอสุดท้าย เขาเคยคิดว่ายังไงก็ไม่สำเร็จในชีวิต แต่มีคนบางคนที่เป็นเหมือนเขาบอกว่า คนนี้เขาเลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาเคยฝันเป็นทหาร เขาก็สอบไม่สำเร็จ เขาก็สู้ต่อไปไม่เคยยอมแพ้ จนในที่สุดเขาก็ได้เป็นทหารตามที่เขาได้ฝันเอาไว้ พอเสร็จเด็กคนนั้นเปลี่ยนคำพูดเป็นพูดว่า ผมจะสู้เหมือนคุณลุงครับ พอเขาโตไปเขาก็ได้สอบผ่านเป็นตำรวจได้สำเร็จ ส่วนคนประเภทที่สองคือ เขาอยากฝันเป็นหมอ เขาตอนแรกๆก็มีความพยายามสูง แต่พอถึงวันสอบ เขาได้สอบไม่ผ่าน และเขาก็เกิดความจะไม่สู้ต่อไป เขาเลยผิดหวังและเขาก็บอกกับตัวเองว่า ไม่สู้แล้ว เด็กคนนั้นเลยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เราทั้งหลายไม่ควรประมาทในชีวิตของตน
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต เวลาเราท้อ ถ้าคุณท้อ กำลังใจจะมาจากพ่อ แม่ และเพื่อนๆ เป็นต้น เช่น วันนี้ปอนเป็นหัวหน้าไม่ดีพอ ปอนก็ให้กำลังใจตัวเองว่า วันหน้าปอนก็ต้องทำได้ดีแน่ กำลังใจช่วยให้คุณมีแรงใจทำเป้าหมายในชีวิตให้สำเร็จ ถ้าโยมไม่มีกำลังใจ โยมจะไม่มีทางทำเป้าหมายอะไรสำเร็จ
โยมทั้งหลาย เณรเป็นเด็กสมาธิสั้น เณรก็ฝึกด้วยการนั่งสมาธิ ยืนสมาธิ นอนสมาธิ เณรเป็นเด็กสมาธิสั้น เณรสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง เช่น กวาดบ้าน ล้างจาน ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ ถึงแม้เณรจะเป็นเด็กสมาธิสั้นก็ตาม เณรจะเป็นเด็กดีและสามารถ ประคับประคองความ เอ้ย ประคับประคองอารมณ์ ไม่โมโห ไม่โกรธ โยมทั้งหลาย รู้ไหมว่าการบวชสามเณรเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเด็กสมาธิสั้น และเป็นเรื่องยากสำหรับผม ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่ที่เด็กสมาธิสั้นอย่างผมจะทำไม่ได้ แต่ในวันนี้เด็กสมเด็กสมาธิสั้นอย่างผมก็ทำได้แล้ว
ขอนิมนต์น้องสามเณรปิติศาสนศาติวรพงศ์นะครับน้องสามเณรมิกกี้ครับนิมนต์ครับ
ไม่แน่ใจว่าธรรมาสน์ใหญ่พอไหม
สามเณรราหุลเป็นโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะ สามเณรราหุลเป็นเณรที่ฉลาดที่จะทำความดี สามเณรราหุลเป็นเณรที่ยอดกตัญญู ตัวอย่างเช่น ช่วยพระสงฆ์ล้างบาตร ช่วยพระสงฆ์ล้างกระโถน ซักจีวรพระสงฆ์ กวาดลานวัด เช็ดพระพุทธรูป ตั้งพระพุทธรูป ประเคนอาหารพระสงฆ์ เป็นต้น และสามเณรราหุลยังเป็นผู้ใคร่ในการศึกษา โดยท่านมีความตั้งใจ ว่าท่านจะศึกษาธรรมะให้ได้มากที่สุด และเราควรเอาสามเณรราหุลเป็นตัวอย่าง ในการเป็นผู้ใคร่ในการศึกษาหาความรู้ อะไรนะ อ๋อ ยังมีข้างล่างอีก อ้าว อ๋อเนี่ย เทศนาวสาเน ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาใน อ๋อรู้แล้ว สามเณรราหุล กถานี้ ขออำนาจแห่งคุณพระ ศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือ จงอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยสิ่งที่ประสงค์ ทุกประการทุกท่านทุกคน อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามา พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในอาจารย์กถาน เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญา บารมีเพิ่มพูน บุญกุศลบุญกุบุญราศีให้เกิดแด่สาสาธุชนทุกคนทุกท่าน พอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นอาจารย์ เช่นใบไม้เนเห็นว่าใบไม้สีเขียวทำไมถึงตกลงมา ก็เหมือนคนเพราะว่าเพราะเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์ที่ดีที่สุดคือคนไม่ดีกับคนดี เพราะเราเห็นคนไม่ดีไม่ควรทำตาม แต่เห็นคนดีก็ควรทำตาม หรือสิ่งรอบรอบข้างก็เป็นอาจารย์ได้ ฉะนั้นควรเคารพเชื่อฟังอาจารย์และจะได้ดี เช่นพระสารีบุตร ท่านเป็นพระที่กตัญญูและเคารพต่ออาจารย์ เมื่อท่านรู้ว่าพระอัสสชิอยู่ที่ไหน เวลานอนพระสารีบุตรก็ก้มกราบหันศีรษะไปทางที่พระอาจารย์อยู่เป็นต้น ท่านจึงได้รับยกย่องว่าจากพระศาสดาเป็นเลิศในทางปัญญามาก เมื่อเรารู้ว่าชีวิตเราสั้น เราต้องรีบทำความดี เชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ และอย่าประมาท